มาทางพี่เด้อ เอามาออกทางพี่ ออกทางนั้นผมบ่รับผิดชอบนะ
จง
จักรยานมาออกทางนี้ เอาออกให้เบิดเลย ท่านนอนเฝ้า
ได้นำเรียนไปแล้วนะพี่น้องเนาะ
มาเฝ้าแต่จักรยานอยู่นี่สิไหวบ่
อายุนั้นพี่น้องยืนยาวมั่นพันปี
เอาออกทางพี่เลย
สัพพะโสก สัพพะโรค สัพพะภัยทั้งปวง
จักรยานหม้อหุงข้าวเตารีดออกมาให้เพิ่นอันนั้น
หายได้พี่น้องเด้อ นะครับ โดยบุญญาบารมีที่ท่านสร้าง โดยบุญ
ยับเข้ามา ยับเข้ามาพี่น้อง ยับเข้ามา ซื้อบัตรซื้อ
สู้ชีวิตคักพี่น้องเอ๋ย
ซื้อบัตรทั้งนี้ ซื้อปี้ทั้งนั้น ย่างเข้ามา เดินเข้ามา
ด้วยกันนะครับเนาะ ขอให้โชคดีทั้งขาไปขา
เคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆ เคลื่อนเข้ามา
แต่ว่าไปสอยขนาดไปสอยอยู่น้ำมงก็ยังบ่ปานนี้เนาะ
หวายแล้ว
อยู่บ้านดงหวายโพดโพ
บุญบ้านดงหวายเป็นจังซี่ล่ะครับ มีแต่แนวได้ มีแต่ได้กับได้ มีแต่ให้กับให้ ได้อันใดเอาไปเลย ได้อันใดเอาไป หมู่บ้านนี้ศาลาหลังบักใหญ่งามคือหยัง เอาไปบ้านนางงิ้วนาสีดา
บางคนเนี่ยบุญหน่อยนั่นได้
แก่ไป เออ พี่ก็ได้สู้ป้า